ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาแล้วนะคะที่เพื่อนๆขอไว้นะคะข้าวเกรียบปากหม้อนะคะเที่ยวที่แล้วเราทำปากหม้อยวนนะคะปากหม้อยวนแล้วทีนี้มันไม่มีข้าวเกรียบข้างล่างใช่ไหมเราซึ่งเราจะเรียกว่าข้าวเกรียบไม่ได้ใช่ไหมคะเที่ยวนี้เราจะทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ไส้เพื่อนๆเข้าไปดูนะคะย่าไม่ทำให้ดูแล้วนะคะ ไส้เนี่ย ที่เป็นต้นหอมผัดกับหมูนะคะแล้วก็มีพริกไทยมีซีอิ๊วขาวแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆจะใส่ชูรสก็ได้รสดีก็ได้น้ำตาลก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในสูตรเลยก็ที่ย่าทำให้ดูใน ขนมเบื้องยวนนะคะถ้าเกิดใน Facebook ไม่มีเพื่อนๆก็เข้าไปดูใน YouTube กินกับย่านะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆย่าจะห่อไข่อันนึงนะคะแล้วก็ห่อไส้ขนมเบื้องยวนอันนึงนะคะสำหรับน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆย่าเคยทำให้ดูนะคะเข้าไปดูใน YouTube นะคะช่องกินกับย่านะคะหรือว่าใน Facebook นะคะก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะต้มแล้วก็ใส่เกลือมันมี2อย่างเพื่อนๆก็เลือกได้ว่าต้มใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลานะคะ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำหวานที่ผสมน้ำปลานะคะ นะถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำปลากลิ่นน้ำปลานะใช้เกลือแทนนะคะนี่ก็เวลาเราทานใช่ไหมคะเราก็จะตัก เอาพริกเนี่ยค่ะ มาใส่ อย่างนี้นี่ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยก็แค่นี้เองนะคะ ทีนี้เรามาทำขนมเบื้องยวนเรากันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็เอาแป้งเราลงไปยาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสูตรแป้งเข้าไปดูในนี่ได้นะคะขนมเบื้องยวนอันเก่าเรานะคะพร้อมสูตรไส้แล้วก็ น้ำจิ้มสำหรับทานนะคะย่าไม่ยาตัวใหญ่นะคะเพราะว่า ขนมเบื้องเราไอ้ข้าวเกรียบเรามันตัวเล็กนะคะเราก็ต้องทำแป้งเราเล็กตามนะคะ ค่ะ พอแป้งเราสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ ใส่ไส้ลงไปแล้วก็อันนี้ ย่าจะไม่พับนะคะเขาจะยาแบบนี้นะคะนะในสูตรยวนนะคะเราจะยาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักค่ะเพื่อนๆตักไปใส่ข้าวเกรียบนะคะ ไส้เราเขาสุกมาแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่า เรื่องความร้อนความสุกนะคะค่ะนี่ค่ะ เราก็จะตักไปใส่ข้าวเกรียบเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ในสูตรนะคะเขาก็ที่เราไปทานมานะคะเขาก็จะพับนี่ พับแล้วก็ หักขึ้นมาอย่างนี้นะคะนี่ ค่ะแล้วก็ยาอันต่อไปค่ะ อันนี้เรายาแป้งใหญ่หน่อยนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะใส่ไข่ค่ะ ทีนี้เราจะนึ่งให้ไข่สุกนะคะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไข่เราสุกหรือยัง ไข่ขาวเราสุกแล้วนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆชอบทาน ไข่สุกหรือไข่ดิบเพื่อนๆก็สั่งแม่ค้าเอาเลยนะคะว่าชอบไข่แบบไหนนะคะแล้วก็ อย่างนี้นะคะนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบไข่แบบเหมือนไข่ลวกนะคะก็พับเลยแบบย่าพร้อมทานอย่างนั้นนะคะเสร็จแล้วก็เอา ภาชนะที่ตักนะคะชุบน้ำนิดนึงนะคะป้องกันแป้งเขาติดนะคะ ค่ะแล้วก็อึ๊บ นี่นะคะนี่ อันนี้ย่าจะทำไส้ผักอีกอันนึงนะคะ ก็ใส่ไส้เราเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะนี่ ครบสูตรเขานะคะคือข้าวเกรียบญวนนะคะหรือว่าข้าวเกรียบปากหม้อซึ่งคือมีข้าวเกรียบด้วยแล้วก็มีขนมปากหม้อด้วยนะคะแล้วก็มีหมูยออุบลนะคะแล้วก็ เป็นตัวไส้หอมผัดนะคะแล้วก็ไข่นะคะที่เขาจะทานคู่กันก็คือขาดไม่ได้ก็คือหอมเจียวนะคะย่าก็เจียวเองแล้วก็เพื่อเราจะได้น้ำมันเจียวหอมมาผัดหมูด้วยนะคะก็ครบสูตรพอดีเลยนะคะนี่เอาไปทำขายกันนะคะข้าวเกรียบญวนหรือว่าข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ตามสูตรนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปลองทำทานกันดูด้วยนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วก็นี่อย่าลืมที่ย่าบอกก็คือต้มพริกด้วยนะคะต้มพริกแล้วก็บีบมะนาวเวลาทานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบนะคะ <coughs> เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นที่หนึ่งเลยนะคะแล้วทำตามเป็นที่สองนะคะขอบคุณค่ะ